หลายๆทวีตที่ถามผมเกี่ยวกับการกินวิตามินของผม ว่าผมกินอะไร กินเยอะแค่ไหน และกินยังไง อีกทั้งยังมีมากมายหลายกระแสครับ ที่พูดว่าผมกินตัวนั้น กินตัวนี้ วันนี้ผมจะมากินวิตามินให้ทุกคนดูครับ ผมจะเริ่มจากตัวแรกนะครับ ในการที่ผมจะพูดชื่อยี่ห้อทั้งหมด เพราะผมจะแอบอ้าง ผม ผมไม่สนใจครับ ยาขมชนิดเม็ดตาใบห่อครับ แก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำ แก้ตัวร้อน เจ็บคอ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆครับ หนึ่งเม็ดครับ ตัวต่อไปครับ ไบกอนครับ กำจัดยุงและแมลงสาบ บางคนงง กินยังไง ผมฉีดใส่หน้าครับ หนึ่งฟืดครับ ตัวต่อไปครับ ยากระสายแสงสว่างตาค้างคาวครับ หนึ่งอึกครับ และตัวสุดท้ายครับ เชนได ป้องกันปลวก มอด และมด ฉีดใส่หน้าอีกเหมือนกัน หนึ่งฟืดครับ และทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมกินจริงทุกวันครับ บางคนอาจสงสัย เฮ้ย ทำไมเหมือนจังอะ ทำไมแม่นจังอะ ผมขอบอกทุกท่านตรงนี้ครับ ว่าผมเขียนสคริปต์ครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไป ขอบคุณครับ